สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับเกมของ Terraria นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Achievement หนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับการฆ่าบอสนะครับผมเรานะครับจะต้องฆ่าบอสเหล็ก 3 ตัวพร้อมกันนะครับผมคือแบบเสก3ตัวนะครับพร้อมกันรวดนะครับแล้วเราก็ต้องจัดการให้ได้นะครับภายในครั้งเดียวนะครับเราจะได้ปลดล็อก Achievement ที่มีชื่อว่า mecha mayhem นะครับผม เป็น Achievement ที่ เรานะครับต้องใช้ความสามารถในการปลดล็อก Achievement นี้นะครับซึ่งมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับกับการเอาชนะบอสเหล็กทั้ง 3 ตัวรวดเดียวนะครับใน Terraria Master Mode นะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำให้ดูนะครับว่าผมจะสามารถเอาชนะบอส 3 ตัวนี้ และปลดล็อก Achievement mecha mayhem ได้ไหมนะครับ ก็มารอดูกัน เราก็มาเตรียมที่เสกบอสทั้ง 3 ตัวกันเลยนะครับ ก็จะมีของ Mechanic ทั้ง 3 ตัวนะครับ เป็นบอสเหล็กนั่นแหละครับ ที่เราคุ้นเคยกันดีนะ 3 ตัวรวดเลยนะครับ ซึ่ง ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะดุเดือดมากจริงๆนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเลยนะครับ ที่จะ สู้บอส 3 ตัวพร้อมกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีแค่ผมคนเดียวนะครับ ในครั้งแล้วก็จะมีเพื่อนผมอีกคนนึงนะครับ มาช่วย แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นผมแค่คนเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ ก็ ถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับการตีบอสทั้ง 3 ตัวพร้อมกันนะครับ จะเป็นไงนะครับ ก็ไปดูกันเลย ตอนนี้เรานะครับก็ได้ทำการฆ่าบอสได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ตายพอดีเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับก็ได้ทำการปลดล็อก Achievement ของ mecha mayhem มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ใครได้เห็นก็น่าจะเห็นนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับสำหรับ Achievement ของ mecha mayhem นะครับสำหรับใครนะครับ เมื่อกี้ที่ดูไม่ทันนะครับ มาดูตรงนี้ได้นะครับ มันจะปลดล็อกตรง Achievement ให้เราดูนะครับ ผมก็ปลดล็อกมาแล้วนะครับ ถือว่า สนุกมากนะครับที่ได้สู้กับบอส 3 ตัวพร้อมกันนะแต่มันก็ยากพอสมควรเลยนะครับ ใครที่อยากจะลองไปทำตามนะครับ ก็ทำได้นะครับผมไม่เกินความสามารถแน่นอนครับ